สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ผ่านทางช่องสมหมายชาแนลนะครับผม แล้วก็ช่องหนุ่มอิสานนะครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถแห่มินินะพี่น้อง เรียกกันว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับผม เราไปชมนะครับพร้อมๆกันว่าทีมงานนี้ใช้ตู้ลำโพงสูตรไหนนะครับผม ถึงว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมกันนะพี่น้อง โอ้ วันนี้ลมแรงมากครับ วันนี้อยู่ในงานลอยกระทงครับผม งานลอยกระทงนะ ของบ้านกระชายนะพี่น้อง นี่ครับผม มีรถแห่หนึ่งคันนะ ก็ใช้ตู้ลำโพงนะครับผม ลำโพง ตู้เทอร์โบนะครับผม แปรผันนะฮะ ชุดลำโพงเบสนี่ก็เก้าตู้นะพี่น้อง เป็นลำโพงแปรผันนะครับผม ดอกลำโพงนะ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว เก้าตู้ครับผม นี่ เสียงกลางก็จะเป็นเซตเดียวกันนะครับผม นี่ฮะ เรียกว่าชุดนี้ยกเซตนะครับผม คือมาจากนะครับ ค่ายเดียวนะครับผม เสียงจัดจ้านมากครับ พลังเสียงสุดยอดนะฮะ เรียกกันว่าจิ๋วแต่แจ๋วของแท้แน่นอนนะครับผม ต้องค่ายนี้เลยนะฮะ พาพี่น้องนะครับ ชมรอบๆนะครับผม รถก็จะเป็นรถกระบะนิสสันนะครับผม นิสสันบิ๊กเอ็มนะ นิสสันบิ๊กเอ็ม นี่ฮะ สติ๊กเกอร์นะครับผม ตี๋เล็กสายมัน นี่ครับ ช่องดังครับผม ด้านในก็จะเป็นขุมพลังของทีมงานนะ ใช้ทาร์ปเมกาครับผม 9,200 นะครับผม แล้วก็ MT นะครับ 4,800 นะครับผม 4 channel นะฮะ ครอสก็จะใช้ครอสดิจิตอลนะพี่น้อง ก็เป็นระบบเสียงคร่าวๆของรถแห่มินินะฮะ นี่ครับผม ทีเด็ดนะฮะ เจ๋มมากครับ สูตรนี้ สะเทือนทั้งหมู่บ้านนะพี่น้อง เขาก็ลั่นทุ่งกันเลย นี่ครับผมเครื่องปั่นไฟนะครับผม เป็นเครื่องปั่นเบนซินนะพี่น้อง เรียกว่าตัวเดียวเอาอยู่นะสำหรับรถแห่เล็กๆนะครับผมแต่พลังเสียง ไม่เล็กนะครับผม ฝากเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามนะครับผมช่องหนุ่มอิสานแล้วก็ช่องสมหมายชาแนลนะครับพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับทางช่องกันด้วยแล้วกันครับผม นี่ฮะสวยงามครับผมชุดเทอร์โบเปรผันนะ18 นิ้วนะครับผม เรียกว่าจัดจ้านกันเลยทีเดียวนะฮะ